สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ทำกับข้าวเนาะ ขอ take away KFC สักมื้อหนึ่งนะคะ เป็นวันพักผ่อนสบายๆ สไตล์พอลล่า ขอกิน KFC นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ขอแนะนำกล่องนี้ก็เฟรนช์ฟรายนะคะ มีสองกล่อง คนละกล่องค่ะ กับคนที่บ้านแบ่งกันทานค่ะ แล้วก็จะมีหนึ่งกระปุกคือ creamy potato gravy สิค่ะ ตามรูปเลยค่ะ เดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษผิดเสียชื่อยี่ห้อเขานะคะ <laughs> ก็มีวันนี้เป๊ปซี่ค่ะเป๊ปซี่แม็กนะคะ นี่ค่ะ โฆษณาให้เขาหน่อยค่ะ เดี๋ยวเปิดทานกันเลย เปิดออกมาก็มีไก่8ชิ้น กินคนละครึ่งคนละสี่นะคะ ไปทานกันเลยค่ะ เมนูมื้อนี้ง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ Take away KFC ค่ะ ไม่ต้อง cooking วันนี้ มีคนสปอนเซอร์ให้ค่ะวันนี้พอล่าเหนื่อยไม่ต้อง cook กับข้าวนะคะ ใจดีมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปทานกันเลยค่ะ Hello, how are you today? วันนี้ก็เหมือนพอล่าบอกเนาะ ไม่ต้องทำกับข้าวค่ะวันนี้ มีสปอนเซอร์เลี้ยง KFC วันนี้เห็นพอล่าทำกับข้าวเหนื่อยมาหลายวัน วันนี้พักผ่อนไม่ต้องทำเขาบอกกินแล้วพักผ่อนไม่ต้องไปล้างถ้วยล้างจาน ก็เลยกิน KFC ปกติพอล่าก็ไม่ได้ชอบหรอกค่ะแต่กินได้ค่ะนะคะ ก็เปิดกล่องกินเลยนะคะ ไม่ใส่ถ้วยใส่จาน <laughs> เป็นฝ่ายเนาะเป็นฝ่ายพอล่าชอบอยู่แล้ว อร่อยค่ะ KFC ต้องกินกับโค้กเนาะ <laughs> วิลิซ่า <laughs> ซูซ่าซูซ่าฮะ กับอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้กินโค้กโอ้ย เยอะมาก กล่องเบ้อเร่อจะกินหมดไหมนี่ เขากินนิดเดียวเราก็กินนิดเดียว แต่มันฝรั่งเนี่ย ชอบมากเลยอันเนี้ยพอล่าชอบ แต่สลัด ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สลัดจะไม่กินนะ จะกินมัน <laughs> จะกินเผือกกินมันฮะ แต่ไก่ก็ อะไรเขาเอาไป3ชิ้น เอาไว้ให้เรา5ชิ้น เราจะกินหมดไหม <laughs> กินกันเลยค่ะ กรอบค่ะ เผ็ดนิดนึง อร่อยค่ะ ชอบ ชอบน่อง อร่อย ซ่า <laughs> อิ่มอ่ะเพื่อน กินมันบดไปเกือบครึ่งถ้วย ไก่หมดไปชิ้นครึ่งก็อิ่มแล้วค่ะ เป๊ปซี่มันมีก๊าซเนาะ กินเข้าไปก็แน่นเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยๆกินน้ำมันฝรั่งก็หมดไปครึ่งกล่องค่ะ เดี๋ยวค่อยๆกินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้อาหารง่ายๆสไตล์พอลล่าแค่มาแนะนำให้เพื่อนว่าพอลล่าไม่ได้ทำกับข้าววันนี้นะคะ แค่มาทักทายเพื่อนกินอาหารง่ายๆ Take away นะคะ KFC วันนี้ค่ะนะคะ เป็นวันพักผ่อนไม่ต้อง cooking just eating เนาะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจพอลล่านะคะ ไม่ได้เห็นตำครกตำสากวันนี้ไม่ได้เห็นผัดกระทะนะคะ เห็นเปิดกล่องกินเลยค่ะ วันนี้ง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย